สวัสดีครับ วันนี้ Gadget Play จะมาทำการแกะกล่องนะครับ เป็นเครื่องบินบังคับของ beewi นะครับ อันนี้จะเป็นตัวของ Android นะครับ ก็จะมีของทั้ง Android แล้วก็ตัวของ iOS นะครับ ซึ่งใช้กับ iPhone ถ้าของ Android เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นของ iOS จะเป็นสีแดง ตัวเครื่องบินบังคับตัวนี้นะครับ ก็ควบคุมด้วยระบบ bluetooth นะครับ โดยมีสเปคคร่าวๆดังนี้นะครับ ก็คือชาร์จกับเป็นสาย USB นะครับ เสียบสาย USB ชาร์จเอา ก็คือมีตัวสำรองไฟอยู่ข้างในนะครับ ไม่ต้องใส่ถ่าน แล้วก็อันนี้เขียนว่าควบคุมไกลได้ 20 เมตรนะครับ เป็นของใช้กับ Android โดยเฉพาะนะครับ แพ็กเกจก็ไม่มีอะไรมากครับ ง่ายๆ เป็นกล่องธรรมดา แล้วก็ข้างหลังก็มีบอกสเปค มีหลายภาษานะครับ แล้วก็มีวิธีการใช้คร่าวๆครับ อันนี้ตัวแอปจะโหลดมาจากตัว Android Market นะครับ โดยใช้มือถือสแกนตัว QR code เข้าไป แล้วก็ดาวน์โหลดโดยตรงมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในดีกว่าเปิดมาข้างในก็เจอแพ็กเกจทำมาง่ายๆครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็มีตัวเครื่องบินมาให้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นสายชาร์จ USB นะครับ จะติดอยู่ข้างล่างนะครับของกล่อง ก็เป็นสาย USB ธรรมดาครับ แล้วก็แปลงเป็นหัวชาร์จเสียบกับตัว helicopter แล้วก็ในกล่องก็จะมีเป็น manual มาให้ด้วยนะครับ ก็บอกวิธีการเล่น เท่าที่ดูก็บอกมาละเอียดเลยนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องบินกันครับ อันนี้จะมีตัวควบคุม หรือว่าตัว control point นะครับ อยู่ 3 จุดก็คือใบพัดบน แล้วก็ใบพัดล่างนะครับ แล้วก็มีหางเสือข้างหลังนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีสวิตช์นะครับ เปิดปิด แล้วก็มีรูเสียบชาร์จอยู่ ก็แข็งแรงดีครับ ก็เป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ ใช้คู่กับ ตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ราคาไม่ค่อยแพงมากครับซื้อให้ลูกเล่นได้สบายๆวันนี้ก็ขอจบการแกะกล่อง เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ